ฝั่งนี้มีรถสวนว่ะ
อ้าวเนี่ยหมู่หนึ่ง พนักงานอบตแล้วก็มา นี่หมู่หนึ่ง แม่กระทงเขา เห็นป่ะกระทงอยู่ในรถน่ะ
เห็น
นี่หมู่สองสมัยเหนือ
มาถ่ายฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้เจอรถรถสวน <laughs>
เออได้ได้เออใช่ตรงนี้เห็นกว่า
สวยมาก เต่าไหเหนือ กระทงสวยมากเลย สวยมากสวยมาก หมู่สอง อ่า <laughs> กระทงสวยมาก
อ่ะไปบอกกรรมการนะกระทงสวยนะไปบอกกรรมการเลย
อ่าเดี๋ยวไปบอกค่ะ อ๋อหมู่เจ็ดของแรก ของแบบ <laughs> แข็งแรงแข็งแรงเดินกันเก่งแข็งแรงแข็งแรง <laughs> แข็งแรง เอ้ยกระทงสวย ว้ายน่ารักน่ารักโอ้ยกระทงสวยหมู่ห้าหมู่ห้าเออ แข็งแรงนะคะแข็งแรงสู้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 โอ้ยขอบคุณมากค่ะโอ้ยเม็ดเล็กเม็ดเดียวเอง <laughs> เดี๋ยวจะมารักษาเต่าไหเอานะ อ่า โอ้หมู่หกอ๋อสวยสวย สู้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 หมู่หกสู้สู้สวยสวยจ้า โอ้ยแชมป์สองแชมป์สองนั่งรออยู่นี่คนหนึ่งแชมป์สองเมื่อกี้
กับ
โอ้ยหมู่เก้าสวยค่ะ
หมู่บ้านไหนคะ
สู้สู้นะคะ สู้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 ค่ะแข็งแรงแข็งแรง
ลองมาแบบ ขอบคุณค่ะ
เดินกันมาเมื่อย
แปด
นี่ค่ะหมู่แปด อ่า บ้าโอ้ สวยสู้สู้นะคะสู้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 แข็งแรงแข็งแรง เดินกันเก่งน่าดูเลย อ่าอ่าเราก็ลำได้เออ โอ้สู้สู้นะคะแข็งแรงแข็งแรง อ๋อหมู่สิบแล้ว คนนี้คนนี้โป้งเลย เออ
หมู่หมู่บ้านอะไรคะ หมู่สี่หมู่บ้านอะไรเรียกว่าหมู่บ้านอะไร คลองภาพเหรออะไรนะ
อ๋อหนองเจริญ
หนองเจริญอ๋อิ
อ๋อหนองเจร ญ
ค่ะ
เอ อน่ารักน่ารักน่ารัก สู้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 ค่ะ สู้สู้สู้
กระทงก็สวยอันนี้
สวย โอ้มาเนอะนะ สู้สู้นะคะสู้สู้ หมูสิบอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเจอรถไปขับเร็ว
เออลำมาเลย
รถติดรถติดเหรอ
เออ เออ
อันนั้นเตาไห่แน่เลยรถติดอะ
เออ
เออลำอยู่
ใช่ใช่แข็งแรงนะคะแข็งแรงสู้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 
หมู่สิบแล้ว หมู่สิ
อ้
หมู่
บ
าหมูสิบ
สิบหนองเจริญ
บ้านหนองเจริ
บ้านหนองจะ
ญ ค่ะ อันนี้ถนนสายหน้าบ้านพี่ต้อยนะคะถนนบ้านพี่ต้อยอยู่ตรงโน้นนะคะ ประกวดกระทงค่ะประเพณีสืบสานประเพณีไทยลอยกระทงนะคะ
ไอ้สุด
ทั้งหมดสิบหมู่นะคะ ค่ะนี่ค่ะประกวดนะคะนี่ผ่านไปหลายหมู่แล้วล่ะ
แหมมาป้อนในปากไอ้กู
โอ้นี่หมู่สามมาแล้วแน่
เอ
หมู่
อันนี้
อ
สาม
หมู่
อันนี้หมู่อะไรคะ
หมู่สิบยังอยู่หมู่สิบหมู่สิบ
หมู่สิบหมู่สิบ
อ๋อหมู่สิบ
หมู่สิบเหนื่อยอยู่
ยังอยู่ สู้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 
อันนี้อันนี้หมู่สี่ใช่ไหม
สู้สู้
อันนี้หมู่อะไรโอ้ยหมู่สาม
ถามได้หมู่อะไรหมู่
โอ้ยหมู่สามมาแล้วค่ะหมู่
หมู่อะไรหมู่อะไร
หมู่สามมาแล้ว
สามดูนี่หมู่สามนี่ค่ะคนขับหล่อมากเลย
หล่อมากหล่อมาก
อ๋อหมู่สามคนขับรถไทยแลนด์หล่อ
ขับหล่อมากเลยใช่
อ่าสู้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 
หมู่สามสู้สู้หมู่สามสู้สู้หมู่สามอุ้ยกระทงสวยหมู่สามกระทงสวย
หมู่สามสู้สู้ สวย
สู้สู้ โอ้ผู้ใหญ่เดินช้ามากหมู่สาม
เออ มัวเต้นกันอยู่
โอ้ดูหมู่สี่หมู่สี่แล้วเปล่าข้างหลังอ่ะ ไอ้ลามจะถ่ายคลิป
โอ้โห อ้า หมู่สามสู้สู้หมู่สามสู้สู้
อาผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนะคะนี่ผู้ช่วยค่ะโอ้ได้ที่หนึ่งแน่เลยกระทงสวยกระทงสวย
อ่ามาได้ทอดกฐินแล้ว ไง
อันนี้หมู่สี่แน่เลย อ๋อหมู่สามเราหมู่สามเราเดินช้า
หมู่สามนั่นไง ก็ไอ้ดับมันเต้นอยู่นะ
น่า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 
เอาแล้ว
นี่หมู่สามนะคะหมู่สามค่ะหมู่สาม เอาลำโชว์หน่อยหมู่สามโอ้โห น่ารัก
อ้าวสู้สู้ สู้สู้ เอาละสู้สู้
สามแล้ว
ที่หนึ่งที่หนึ่งนะ
เอาหมู่สี่มาแล้วหมู่สาม
หมู่สี่หมู่สี่
โอ้ยหมู่สี่ลำลำพร้อมเพรียงกันมากเลยอ่ะหนูสวยหนู
สู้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 นะ โอ้ยหมู่สี่งามเลยงามเลยโอ้ยอึ่งนั่นแล้วอึ่งต้องมามาลำเลย
ลำลำลำ
ไม่ลำพี่เนอร์
อ๋อหมู่
อยากเออ
นี่หมู่สี่นะคะหมู่สี่
เออ อยากร้องคนดัง มันจะ สู้ๆนะ สนุกสนุก เขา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  ไก่คั่ว
จะสาวงามทรงอย่าไปลงตามหัว ไปคว้ามา หน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
แล้วพี่
ลุง
สู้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 
พี่บนหา
นะ
พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาฝากน้องมาเลย อย่าให้คอยดอกพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าไป งานกลับมายังน้ำใจ หาผ้ามาได้
หมดละ
แต่อย่าให้ สวยกัน
แค่นี้นะคะสนุกสนุก
แรงดีไม่มีตกเลยค่ะ